ปิดท้ายเบรกนี้ที่การ์ตูนขาประจำของคุณขวดนะครับนี่ฮะ การ์ตูนขาประจำคุณขวดอันนี้ก็แซวกันเรื่องถวายสัตว์นะเมื่อวานก็คุยเรื่องนี้นะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
นี่อันนี้น่าจะเป็นรองวิษณุป่ะแกเขียนนะ
อ่าอ่า
ตอบเรื่องการถวายสัตว์ นี่ฮะแล้วก็มีรูปของหนังสือล้มลงมาทับคุณวิษณุฮะ หนังสือที่แต่งโดยอาจารย์วิษณุ
อืม
บิดาแห่งการกลืนน้ำลายตัวเองครับ
อุ้ย
นี่ฮะ
ครับ
ก็ประมาณว่าหนังสือที่เขียนที่อาจารย์วิษณุเขียนเองเนี่ยนะ
อืมครับ
ครับ
ถูกอาจารย์วิษณุ กลืนน้ำลายหมดเลยนะ
อืม
นี่ฮะให้สัมภาษณ์อะไรก็ไม่ตรงกับที่หนังสือตัวเองเขียนเลยประมาณนี้
ครับ
ที่คุณขวดแซวเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เอาละครับ